ค่ะ แล้วเราก็กลับมาพบกับ part สองนะคะ ของรายการสาระสารพันกับวิทยาหอการค้านะคะ รายการดีๆ ที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้รู้จักกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะ แต่แน่นอนเนาะวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กับน้องๆนักศึกษานะคะ ที่เขามีผลงานนะคะ ผลิตภัณฑ์จัดจำหน่ายนะคะ ตั้งแต่ยังเรียนอยู่นะคะ เรียกว่าทำธุรกิจตั้งแต่ยังเรียนอยู่กันเลยทีเดียวนะคะอ่ะมาแนะนำตัวกันก่อนเลยเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นาดานะคะ
แนะนำตัวเลย
นางสาวณัฐสินี กลิ่นประเสริฐค่ะ เป็นนักศึกษาของวิชา
สาขาอะไรเอ่ย
สาขาบูรณาการส่งเสริมสุขภาพและความงามค่ะ Wellness UTCC ค่ะ
เออ <laughs> นึกว่าจำชื่อสาขาตัวเองไม่ได้เนี่ย <laughs> ชื่อสาขามันยาวเออนะคะชื่อภาษาไทยมันจะค่อนข้างยาวนิดนึงเนาะแต่เป็นภาษาอังกฤษเราเรียกกันย่อๆเนาะในวงการแล้วก็คือคำว่า Wellness UTCC นะคะอ่ะนาดาขออนุญาตเรียกนาดาเนาะน้องนาดา <laughs> เขินเหมือนกันเรียกว่าน้องนี่ป้าแก่มากเลย <laughs> นาดาลูกหนูทำธุรกิจอะไรไหนบอกครูซิ
เอ่อหนูทำธุรกิจเกี่ยวกับการจัดดอกไม้ค่ะ เป็นคนจัดดอกไม้ตามแบบว่าเทศกาลต่างๆหรือว่าโอกาสต่างๆ
เออก็คือเหมือนเราจัดดอกไม้เนี่ยขายในโอกาสต่างๆแล้วเวลาขายอะลูกขายผ่านช่องทางไหนบ้าง
เออหนูขายผ่านช่องทางหลายช่องทางมากเลยค่ะ
เออเออ
หนูทำการตลาดจากที่ได้เรียนมาเลยก็คือ
อืม
เอ่อทำการตลาดผ่าน TikTok ที่แบบว่าสามารถืขึ้นฟีดคนได้ทั่วโลกแล้วก็แบบทั่วประเทศโดยที่แบบว่าไม่ไม่ได้เจาะจงไปที่กลุ่มไหนแล้วก็คนได้เห็นทั่วไปค่ะทำการตลาดผ่าน
อ ม
TikTok แล้วก็มีการดึงกลุ่มคนค่ะเข้ามาใน
อืมอืม
ไอ จี เพื่อที่ได้ดูดูรูปที่มีความแบบชัดมากขึ้นแล้วก็ดูสวยมากขึ้น
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็มีการเพิ่มมูลค่าให้คนเอ่อสินค้าของเราด้วยเพราะว่าใน ไอ จี ก็จะเป็นสินค้าที่มีราคาสูงขึ้นมานิดหนึ่งใช่ค่ะแล้วก็มีการดึงลูกค้าผ่านเข้าไปใน
อ๋อ
ไลน์ อีกทีหนึ่งว่าถ้าสนใจก็ให้ add ไลน์เข้าไปแล้วก็สนใจเพิ่มเติมก็คุยกับแอดมินหลังบ้านได้เลย
โอ้อุ๊ยนี่เรียกว่าทำการตลาดเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะคะเออเออเออน่าสนใจมากๆไอ้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดเหล่านี้ลูกเราเรียนมาจากไหน
ใช่ค่ะ เอ่อเรียนมาจากวิชาธุรกิจดิจิทัลที่หอการค้าเลยค่ะใช่ค่ะเริ่มทำตั้งแต่
อ๋อ ก็ เออเออ
เรียนจบเรียนจบวิชานั้นตอน summer แล้วก็เริ่มทำเลยค่ะ
แล้วก็เริ่มทำธุรกิจเลยนะคะก็คือพอเรียนจบปุ๊บเรารู้ว่าเฮ้ยการทำธุรกิจเกี่ยวกับโดยใช้สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยมันควรจะมีกลยุทธ์ยังไงและเราก็เริ่มที่จะทำเลยแล้วทำไปทำไมทำไมเราถึงเลือกสินค้าที่เป็นดอกไม้คะลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทำจากความชอบเลยค่ะเพราะว่า
เออ
คอนเซปต์ของร้านความเซ็ปคอนเซปต์ของร้านเลยก็คือ made by heart ค่ะคือทำด้วยหัวใจค่ะก็คือพวกดอกไม้หรือว่าความ
อ๋อ
สิ่งประดิษฐ์สวยงามค่ะมันต้องเน้นความประดิษฐ์ประดอยความละเอียดอ่อนหนูก็รู้สึกว่าหนูจะใช้จุดเด่นตรงนี้อะค่ะ
อืม
มาส่งต่อให้ผู้คนโดยการที่หนูอะค่ะจะเน้นไปที่ดอกไม้ประดิษฐ์ค่ะเพราะว่า
อื ม
สื่อคุณค่าที่แบบว่าความงามอย่างยั่งยืนด้วยเพราะว่าตัวดอกไม้ค่ะจะอยู่ได้ยืนนานแล้วก็ยาวนานไม่เหี่ยวเฉาส่วนคนคอนเซปต์ที่ว่าเอ่อซื้อไปแล้วก็สามารถใช้ได้หลายหลายๆโอกาสเลยค่ะ
อื ม เออ อุ๊ยชอบมากเลยชอบคอนเซปต์นะคะมีคอนเซปต์ด้วยเนาะว่าแบบทำจากใจใช่ไหมนะคะแล้วชอบดอกไม้อยู่แล้วเลือกเป็นดอกไม้ประดิษฐ์เพราะอยู่ได้นานโอ้โหแบบเป็นคอนเซปต์ของธุรกิจจริงๆเนาะอันนี้บอกไว้เลยนั่งตรงเนี้ยคือได้กลิ่นหอม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถามหน่อยกลิ่นหอมนี่นี่คือกลิ่นอะไรลูก
กลิ่นน้ำหอมค่ะก็คือได้ทำการปรุงขึ้นมาโดยเฉพาะของร้านเราเลยก็คือใช้จากวิชาเอ่อเครื่องสำอางที่ได้เรียนกับหอการค้าค่ะเป็นวิชาในหลักสูตรของบูรณาการส่งเสริมสุขภาพสุขภาพและความงามนะคะ
เออ อืม เออ
นำมาใช้ปรุงแล้วออกขึ้นมาแล้วก็มาฉีดในดอกไม้ค่ะก็จะหอมเป็นพิเศษก็หาซื้อได้ไม่ไม่ได้หาซื้อได้ใช่ค่ะ
อืม ไม่ได้เออต้องแบบเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเราเพราะว่าเราปรุงน้ำหอมขึ้นมาเองจากการเรียนโอ้โหเลิศมากเลยลูกคือนั่งนี่คือได้กลิ่นเลยนะคือไม่ต้องไม่ต้องไปดมใกล้ๆอ่ะบอกเลยนะคะหอมมากเราจัดจำหน่ายเนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์เป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยแล้วราคาขายเป็นยังไงคะลูกครูครูอยากรู้ครูอยากรู้ช่วงปีใหม่ใกล้และอยากสั่ง
รา ราคาขายนะคะใช่ค่ะก็หนูจะเน้นไปในเรื่องของเข้าถึงได้ทุกกลุ่มก็คือขายตั้งแต่หนึ่งดอกเลยไม่จำเป็นต้องแบบว่าซื้อืช่อใหญ่เพราะว่าช่อใหญ่ก็จะราคาสูงหนึ่งดอกค่ะจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็คือจัดช่อให้เรียบร้อยทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็คอนเซปต์ก็คือลูกค้าซื้อจบโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องคิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเช่นเขียนการ์ดหรือว่า
เออ อ ม เออ การ์ดเออโบริบบิ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีไม่คิดเพิ่มเลย
ใช่ไม่เลยค่ะก็คือ จบเลยก็คือ service จบตรงนั้นเลย
อ๋อก็คือ สามารถซื้อเสร็จแล้วปั๊บให้สาวได้เลยว่างั้น <laughs> โอเค
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าสามารถสั่งด่วนได้ด้วยส่งด่วนในกรุงเทพแล้วก็อ่าสั่งซื้อผ่าน ไลน์ แล้วก็ส่งผ่านพวก
อ๋อ
Grab Delivery ได้เลย
อืมก็คือแบบมีแบบเร่งด่วนได้ด้วยโอ้โหเลิศมากเลยนี่นี่ยังอยู่ปีไหนลูกปีไหนหนูเรียนอยู่ปีไหน
ใช่ค่ะ ขึ้นขึ้นปีสองค่ะ
เพิ่งขึ้นปีสองเพิ่งขึ้นปีสองนี่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วนะคะแล้วธุรกิจที่ทำมานี่เป็นไงบ้างลูกแบบกำลงกำลังกำไรอะไรอย่างเงี้ยเออดีไหม
ค่ะ อา <chuckles> ก็หนูเพิ่งทำมาได้แค่สองเดือนซึ่งเดือนแรกก็เพิ่งเริ่มทำการตลาด
เออเออ เปิดตัว
ใช่ก็
เออเพิ่งเปิดตัว
มีคนทักเข้ามาค่ะเกินเกินสองร้อยคนแต่ว่า
เออเออ อู้เยอะเนาะ
ด้วยความที่ยังใหม่ปิดยอดขายยังไม่เก่งก็เลยได้แค่ประมาณแบบห้าช่ออะไรเงี้ยค่ะแต่มาเดือนนี้คือเดือนพีคมากคือเดือนที่สองอะค่ะ
อืมอืม เออ เออ เออเออ อืมอืม เออ
คิวเต็มทั้งเดือนเลยคือทุกวันหนูได้ทำดอกไม้ไม่ว่าใช่ค่ะ
ทุก วันโอ้โหเลิศ
ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งดอกถึงสามสิบเอ็ดดอก
โอ้คือช่อใหญ่สุดคือสามสิบเอ็ดดอก
อย่างล่าสุดใช่ ใช่ค่ะที่เคยทำมาซึ่งสามสิบเอ็ดดอกนี้ก็ใช้เวลานานหนูก็อยากแบบว่าราคาบางอันนะคะบางคนอาจจะบอกว่ามันแพงไปไหมแบบว่าอย่างสิบเอ็ดดอกนี่คือตัวขายดีอะค่ะ
เออเออ อืมตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้คือตัวขายดี
จะอยู่ ใช่ค่ะ ตัวขายดีจะอยู่ที่หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ อ๋อ อันนี้นะคะ
บาท
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทเป็นกุหลาบประดิษฐ์เนาะที่เราทำเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วใช้กลิ่นอโรมาที่เป็นกลิ่นเฉพาะ
ใช่ค่ะ
นะคะของร้านเป็น signature อันนี้เท่าไหร่นะ
พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โหนี่ช่วงวาเลนไทน์นี่ต้องขายดีแน่ๆเลยนะคะหอมมาก
ใช่ค่ะอันนี้คือตัวขายดีเลย
ตัวขายดีที่สุดของที่ร้าน
ก็ช่อนี้จะตกอยู่ที่ประมาณ สี่ ชั่วโมงในการทำค่ะ
อ
ตั้งแต่ขั้นตอนที่จะอ่านำกุหลาบมาคัดเกรดก่อน
ื ม
แล้วก็นำกุหลาบอะค่ะไปผสมเพชรออกมาให้ได้เป็นแบบนี้ค่ะใช่ค่ะ
อืมอืม แบบนี้แล้วก็จัดช่อ
จัดช่ออีกค่ะ
นะคะ หอมมากหอมมากหอมจริงๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวยงามมากเลยนะคะ ฝากชื่อร้านนิดนึงได้ไหมลูกฝากชื่อร้านเขาจะได้รู้ไงว่าเฮ้ยถ้าชอบอย่างนี้เราจะติดตามหนูเนี่ยจะไปติดตามได้ที่ไหน
ได้ค่ะ ก็ชื่อร้านว่า Eleven Flower นะคะ Eleven มาจากวันเกิดเดือนเกิดหนูเอง หนูเกิดวันที่
อ่า
สิบเอ็ด November ก็คือ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายนค่ะ ก็มันเป็นตัวตนหนู หนูชอบเลขนี้มากรู้สึกว่ามันทำให้หนูแบบมีความหวังในการใช้ชีวิตนิดนึง
เออเออ อื
เพราะทุกคนก็จะมีเลขโปรดประจำตัวของตัวเอง
ม ใช่ใช่
ก็เลยรับตั้งชื่อว่า Eleven Flower แล้วก็ตัวขายดีก็ดันเป็น Eleven Rose ใช่ค่ะเป็น
เออที่มีกุหลาบที่มีสิบเอ็ดดอกที่เราขายดีที่สุดเออ
ใช่ค่ะตัวนี้ขายดี ก็ติดตามได้ค่ะ ก็อ่าถ้าอยากดูรูปก็มาในที่ ไอ จี ถ้าอยากดูเป็นวิดีโอให้ไปที่ TikTok ค่ะ
อ่าโอเคค่ะคือสามารถติดตามได้นะคะโอเคยังไงอย่าลืมนะอ่ะเดินเลยลูกฝากอะไร
ใช่ค่ะ แล้วก็ แล้วก็มีพวกแบบโปรโมชั่นนะคะจากจากวิชาที่ได้เรียนมาคืออาจารย์เขาบอกว่าอ่าเวลาขายลูกค้าให้ปิดยอดขายตั้งแต่แรกๆ
อ่าใช่ใช่ลืมถามอืม เออ
ใช่ค่ะ เพราะว่าลูกค้าก่อนที่จะทักมาหาเราอะค่ะ เขาจะมีความแบบว่าอยากได้ก่อนที่จะทัก ถ้าเราไม่ปิดใน ห้า นาทีเลยลูกค้าก็ความอยากได้อาจจะลดลง หนูรู้สึกว่าในเดือนที่สองอะค่ะที่พีคที่สุดก็คือเพราะว่าลูกค้าทักมาแล้วหนูก็รีบตอบ
อืม
แล้วก็รีบแบบว่า concern ว่าเอ่อจองเลยไหมคะ เดี๋ยวคิวเต็มนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้แบบยอดขายมันพุ่งขึ้นมา
เออเออเออ อืมก็คือมีการกระตุ้นลูกค้าให้ตัดสินใจได้เร็วขึ้นมันจะมีเทคนิคอะนะคะคือถ้ามาเรียนแล้วจะรู้นะว่าจุดเหล่านี้คือเทคนิคแล้วเราต้องตอบไว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องเชิญชวนเนาะให้แบบสามารถปิดการขายได้ต้องบอกเลยว่าเทคนิคเหล่านี้ก็คือได้เรียนจากที่นี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อยู่ปีสองเองนะมีธุรกิจเป็นของตัวเองแล้วก็พีคขึ้นนี่ยิ่งช่วยใกล้เทศกาลปีใหม่ครูว่าธุรกิจต้องยิ่งดีแน่ๆเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออนะคะถ้ายังไงอย่าลืมนะคะไปติดตามนะคะตาม ไอ จี นะคะ TikTok แล้วก็ ไลน์ ของน้องได้นะคะน้องนาดาเนาะนะคะอ่ะก่อนจากกันอยากให้นาดาเนี่ยพูดถึงหลักสูตรบูรณาการส่งเสริมสุขภาพและความงามนิดนึงอยากจะแบบเอ้ยเชิญชวนน้องๆนะคะมัธยมเนาะที่กำลังเรียนอยู่เผื่อว่าสนใจด้านนี้นะคะอยากจะเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีอะไรน่าสนใจบ้างคะในหลักสูตรนี้
ค่ะ ได้ค่ะก็อยากบอกว่าอยากบอกในมุมมองส่วนตัวนะคะที่เข้าที่นี่เพราะว่าที่นี่ได้ทำอะไรหลายๆอย่างจากเอ่อเข้ามาค่ะยังไม่ได้รู้เลยว่าแบบเราจะทำอะไรแต่เรารู้สึกว่าที่นี่แบบสอนครอบคลุมมากแล้วก็พอได้มาเรียนปุ๊บแล้วอาจารย์บอกว่าให้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
อืม
ก็เลยนำประยุกต์ขึ้นมาเลยได้เป็นตัวนี้ขึ้นมาและในอนาคตอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกเพราะว่าในสาขาค่ะสอนแบบเยอะและครอบคลุมมากไม่ว่าจะเป็นสุขภาพความงามเครื่องสำอางสปาค่ะซึ่งมันความงามอะค่ะอยู่กับคนโดยรอบตัวอยู่แล้วไม่ว่าจะความงามจากด้านในหรือว่าด้านนอกหรือว่าจะเป็นของขวัญกิฟต์อย่างนี้ก็ได้ใครจะไปคิดว่าของขวัญแบบนี้จะขายได้ยอดขายที่ดีก็อยากฝากไว้สำหรับน้องๆที่ชอบหาตัวเองแล้วก็อยากเรียนอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ยังไม่รู้ตัวเองเลยด้วยซ้ำว่าจะเรียนอะไรก็หลักสูตรนี้ตอบโจทย์ค่ะเพราะว่าได้เรียนอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ได้ช่วยให้น้องๆค่ะช่วยค่อยๆหาตัวเองแล้วก็มีงานที่รองรับแล้วก็สามารถแบบไปประกอบเป็นธุรกิจของตัวเองได้ในอนาคตค่ะ
อืม อืม ค่ะขอบคุณน้องนาดามากนะคะผมพูดเก่งมากเลยพูดได้ครอบคลุมมากๆเลยนะคะค่ะแล้วก็วันนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตตัดจบรายการของเราก่อนนะคะก็ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมกันนะคะยังถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe นะคะช่องรายการ scitech utcc ด้วยนะคะก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ